ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมเทพมารสามก๊กอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็จะมาบอกเรื่องปฏิทินกิจกรรมครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ทันรู้นะ ว่าเวลาวันจันทร์ถึงอาทิตย์เนี่ย วันไหนกิจกรรมไหนจะเข้ามาบ้าง หลายคนอาจจะไม่รู้ วันนี้ทางทีมงานก็ได้มีอัปเดตมาบอกแล้ว ให้เรากดมาที่ ตรงคัมภีร์เนี่ย ตรงขวาล่างมือเนี่ย เรากดเข้าไป แล้วมันจะมีนี่ เขียนว่าปฏิทินกิจกรรม เรากดเข้าไปครับ มันจะมี บอกวันแล้วก็เดือน มีบอกด้วยเป็นวันจันทร์อังคารวันที่เท่าไหร่ ก็เช่นวันนี้ที่อาจเป็นวันจันทร์ ก็จะมีเนื้อหากิจกรรมก็คือ รวมเหล่าวีรบุรุษนี่ครับ เราก็สามารถกดไปเข้าร่วมตรงนี้ได้ นี่ดูตรงนี้ เข้าร่วมเสร็จก็จะได้มาเป็นตัวมังกรเขียวๆเนี่ย ก็สามารถแลก ของพวกนี้ได้ ก็จะมีกดเข้าไปดูได้ครับว่าอันไหนมันจำเป็นสำหรับเราในการใช้ ส่วนตัวผมแนะนำ ก็คือเอ่อ การแข่งขันพันธมิตรราชานะครับ เรามาดูได้เลยว่า มันจะอยู่ตรงเสาร์อาทิตย์เนี่ย เห็นไหมมันจะมีตัวลูกแก้วนี่อยู่ ตัวที่ สามารถเปลี่ยนสิบดาวได้ ไม่ว่าจะก๊กไหนก็ตาม อันนี้จำเป็นมากเลยนะครับผม สำหรับใครที่ต้องการเปลี่ยน เรากดเข้าไปมาดูในร้านค้าก็ได้ มาดูของเผ่ามารโจมตีนะครับ เผ่ามารโจมตีนี่ก็มาเป็นวัน อังคารแล้วก็วันพฤหัสนะครับผม แล้วก็มาเป็นวัน วันเสาร์อีกทีนึง เราไปดูว่า เรารู้วันเวลาแล้วเราก็มาดูว่าเราควรจะเล่น เพื่อเอาของที่จะ มาแลกรับนะครับ เหมือนเป็นป้ายคัมภีร์เนี่ย สามารถที่จะมาแลกเทพจุกัดเหลียงนี้ได้ หรือจุกัดเหลียง จกกกนี้ก็ได้ครับผม กิจกรรมมีบอกอยู่ บอกวันที่และเวลาบวกรายละเอียดด้วยครับ อย่างเช่นพันธมิตรราชาที่เราจะ ใช้ลูกกันนี้ไปแลก ก็จะมีบอกเปิดเวลากิจกรรม เปิดทุกวันศุกร์ถึงอาทิตย์ เวลาเที่ยงคืน จนถึงสิ้นสุดเที่ยงคืนของกิจกรรมนั่นแหละครับ ข้อมูลกิจกรรมเขาก็จะบอกว่าให้เราทำอะไรบ้าง พวก กลียุคผู้กล้าวีรบุรุษชิงครองโลกพวกนี้ เราราชาร่วมมือกันสยบพื้นดิน ก็คือให้เราที่เราจัดทีมกันสามคนนั่นแหละครับ แล้วก็ มีพวก สงครามขั้นบันไดพวกนี้ มีหมดที่เราจำเป็นจะต้องใช้เล่นครับ สำคัญแล้วก็จำเป็นมากๆเลยแต่ละอัน เราก็สามารถเข้ามาดู ตรงนี้ได้ถ้าใครยังไม่เข้าใจครับผม มาดูกฎก็จะมีรายละเอียดอยู่ ก็คลิปนี้จะมาอัปเดตให้ ดูแค่นี้ครับว่าเอ่อมันมีกิจกรรม มีปฏิทินกิจกรรมบอกตรงนี้นะ จะได้ไม่ต้องมากังวลว่าอันไหนเราควรที่จะเข้าเล่นตอนไหน ผมก็คนหนึ่งครับที่เป็นคนที่ สับสนเหมือนกันเมื่อก่อนว่า เอ้ย ไม่รู้ว่ากิจกรรมไหนมันมันมาวันไหน ก็อาศัยจับทางเอา วันนี้ก็ดีหน่อยที่มีปฏิทินบอก ก็ต้องขอบคุณทางทีมงานครับที่บอกเรามีรายละเอียดบอกด้วย เราจะได้รู้ว่าไหนจำเป็นต่อเรา ในการที่เราจะใช้แล้วก็ไปแลก ของรางวัลมา ครับคลิปนี้ก็น่าจะไว้ประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ